คิดว่าใช้ดาบจริงแค่นี้ฉันจะตาย ปับ แล้วก็สวนทีหนึ่งอ้าบาซูก้า ตายเลยทุกคน What ตาย ตายหนึ่ง บาซูก้าอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราเป็นอย่างนี้ดีกว่า มันไม่โดนสักนิดนะ มันโดนแค่ขานะทุกคน เดี๋ยวมันทำอย่างนั้น เดี๋ยวเราแปลงร่างเป็นสายยางก่อน ใส่ยางอย่างนี้ หนึ่ง ปับสอง ปับสอง ปัก โอ้ ว้า อ้อ เจ็บกันนะเมื่อกี้ โดนเอาหางฟาดอะ หยิบหางไลออนมาแล้วก็ปักปัก อ้า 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 โดนดาบฟัน ปับหนึ่ง ยิงบา ตัวนี้แหละ ยิงบาซูก้า อ้อ อ้อ ตายเลย เนี่ย หลับแล้วทุกคน เอานาตีสวัสดิ์แล้วทุกคน ไม่นะ เดี๋ยว ปับ หนึ่ง ปับ ฟับ ฟับ นี่ ฟับ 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 อันตี ดูอันติผมไหมครับ ดูอันติเดี๋ยว สกิลสอง ไม่ใช่อันติ สกิลสอง เอาชัดๆ นะ อื้อหือ อ่ะ ไม่ตายเลยเนี่ย กระเด็นไปถึงโน่นดู หัวขาดเลย ตาย อยากดูสกิลหนึ่งครับ สกิลหนึ่ง ปัก คือให้ฟันอย่างนี้คือหายนะทุกคน คนหายไปกับพริบตา อ่ะ พูดมากตายเลยเนี่ย พูดอยู่เนี่ย เอ้ย มีก็เกิด